สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอโทษก่อนเลยไฟล์คลิปของหนูได้เกิดความเสียหายใช้ได้แต่ภาพค่ะเลยจำเป็นต้องให้ เอ ไอ เป็นผู้บรรยายเสียงแทนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากับตามใจตูนค่ะ วันนี้ตูนจะพาไปชมวิวที่สวยอีกหนึ่งที่ในจังหวัดระยองค่ะ ตามตูนไปกันเลยค่ะ ทางเข้าจะอยู่ติดกับวัดสำเภาทองค่ะ และเราขับรถตรงมาเรื่อยๆ เราจะเจอกับค่ายลูกเสือค่ะ หลังจากนั้นเราตรงมาอีก ห้าร้อย เมตร เราจะเลี้ยวขวาเข้ามา หลังจากเลี้ยวเข้าต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทางสูงและชันมากแนะนำให้เป็นมอไซค์จะดีมากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขานิยมมาวิ่ง ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะ และในตอนนี้จากผู้มาเยือนกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย วิ่ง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 ด้านวิ่งด้านวิ่งด้านวิ่งด้าน และรถขึ้นไม่ไหวจำเป็นต้องเดินขึ้นเขาค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ เห็นหมอกบางบาง บาง บาง อาจจะฝนได้ตกก่อนหน้านี้หรือเปล่าน่ะ และสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นข้างหลังหนูนี้ก็คือเขายายดา และที่ชาวบ้านเรียกกันก็คือ เขาช่องเจ็ด เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา แฮ เสียเวลา ไปดูกันโลด เขายายดาเป็นภูเขาและป่าชุมชนโอบล้อมธรรมชาติที่อยู่ในตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เราก็จะมา ลา กลับบ้านด้วย ภาพข้างหลังของเราที่มาพร้อมกับสายฝน และคลิปต่อไปเราจะพาไปไหน ไปทำอะไร ไปกับเรา ตามใจตูนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย